สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เรามาที่เอสโปนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากเฮลซิงกิอยู่ประมาณนึงนะคะ แกมาหาดูทีวีใหม่นะคะ เอาทีวีไปให้ลูกสาวแล้วก็เลยต้องมาดูนะคะ แต่เพิ่งรู้นะคะว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านเลยนะคะเอสโปนี่สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะมีแต่บ้านหลังสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะน่าอยู่มากเลยค่ะ แล้วบรรยากาศก็ดีด้วยนะคะ ถือว่าวันนี้ ได้ไม่ไกลเหมือนกันนะคะนี่ คือบรรยากาศโอเคนะเลยนะคะ ชอบมากเลยนะคะ นี่เหมือนอยู่บ้านเราเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ ก็จะพาเดินไปนะคะ แกจะมาเอาทีวีจอเล็ก ๆ นะคะ แกอะไรสักอย่างแต่ว่ายังชอบนะคะ บ้านอย่างนี้ดู หันหน้าเข้าหาแสงตะวันเลย ที่นี่เขาจะสร้างบ้านเป็นลักษณะอย่างนี้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าใช้เงินเยอะหรือเปล่านะคะ ไปแล้วค่ะ ตามหาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ไปนะคะ โอ้ไปแล้วค่ะ อ๋อ นี่ไงคะป้ายรถเมล์เมื่อกี้ก็วนมาตรงนี้แล้วล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ สวยมากเลย ดูนะคะ เหมือนแบบบ้านในหนังเลยนะคะ หรือว่าในฝันที่เราเห็นกันจริงๆเลยล่ะค่ะ นึกว่าที่นี่จะไม่มีรถเมล์วิ่งผ่านนะคะ มีนะคะ รถเมล์สายนี้ก็น่าจะวิ่งไกลนะคะ สุดยอดเลยนะคะอ๋อสายหนึ่งหกห้านะคะ อันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านล่ะค่ะ คิดว่าดูนะคะ อะไรประมาณนี้ตอนแรกยังก็นึกว่าจะมาที่ร้านค้าหรือว่ามือสองนะคะ แต่อันนี้คือมาซื้อกันตามบ้านนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนที่แกเอารถไปขายนั่นแหละค่ะ โอ้ยสวยนะคะ เพิ่งได้มาไกลขนาดนี้ค่ะ ทุกทีแค่ไปหาเพื่อนแกที่เอสโปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ นั่งดู จี พี อาร์ เอส มาก็ลำบากนะคะ นี่ค่ะยังต่อนะคะ นี่แหละค่ะ ได้มาแล้วค่ะ แต่ถือนี่ให้แกนะคะ ส่วนแกก็แบกไปแล้วค่ะ ทีวีน้อย จักเอาอะไรไปเล่นนะคะ นู่นนะคะ อุ้ยแดดออกมากแล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนที่ขี่รถผ่านมาใช่ไหมคะ มีแต่ป่าค่ะ ใจเอี้ยงก็คิดว่าโอ้ยจะมีต้นผักเสี้ยนไหมหนอ อยากจะจอดเก็บมากเลยนะคะ เมื่อกี้นี้แต่ไม่ได้ ต้องมาทำธุระก่อน เพราะเจ้าของที่เขาจะขายเขาก็คอยเราเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนเรานั่นแหละค่ะ ไปแล้วค่ะ บ้านหลังนี้โอ้สวยนะคะอุ้ยแม่ สวยค่ะสวย ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะคะ แต่ว่าจะจำทางกลับได้หรือเปล่านั้นก็
Kartta on kuitenkin oikein ja sitten ei puhu.
เออ ตอนนี้จะเป็นปัญหานะคะว่าเอ็งจะบอกทางกลับถูกหรือเปล่านะคะ คือมันหลายตลบมากเลยค่ะแล้วขวาแล้วซ้าย แต่เห็นไหมคะบอกว่าคือป่าใหญ่มากเลยนะคะ ถึงบอกว่าอยากจอดหาเห็ดมากเลยนะคะ อะไรประมาณนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็ เจ้าถิ่นก็จะไปแล้วนะคะ เอ็งก็ ไม่รู้หรอกค่ะ ถามว่าแกจะไปแกจะบอกแกจะไปอีกที่นึงละค่ะ แกน่าจะจำได้ละค่ะ แต่ว่าไอ้ไปบ้านเมื่อกี้นี่คือมันสับสนเหมือนกันนะคะ ถ้าคนอยู่ที่เฮลซิงกิแล้วไม่ค่อยได้มาที่นี่ ก็ต้องพึ่งกันหมดทุกคนละค่ะ S อ่า จี พี เอส นี่ บ้านที่อยู่อาศัยนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็ขับรถแบบชิลๆเลยนะคะ หลังจากที่ได้ของกลางมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่จอดแวะเติมน้ำมันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไปแล้วล่ะค่ะ ชอบนะคะ ต้นไม้ เอ้ย ดอกไม้สีเหลืองๆอย่างที่เอี้ยงบอกค่ะ ดอกอันนี้ คนที่นี่เขาคิดว่าเป็นดอกขยะนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ประโยชน์ แต่ อืม ยังไงล่ะคะ สวยแล้วก็จะถ่ายไม่รู้มันเขาเรียกว่าเป็นที่ปลูกอะไรนะคะ ตรงนี้นี่ สี่แยกใหญ่ด้วยนะคะ ป่าก็ใหญ่ๆนะคะ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่สวยงามนะคะ เขียวขจีใช่แล้วคะ เขียวชอุ่มเลยนะคะ ตอนนี้ ท้องฟ้าก็สวย คือเป็นอะไรที่คอยมานานนะคะ ถ้าท้องฟ้าอย่างนี้นี่ กว่าจะได้มาอย่างนี้ นี่ผ่านมาถึงเดือนพฤษภานะ มันจะเจอท้องฟ้าที่แบบเป็นหน้าร้อนแจ่มใสอย่างนี้นะคะ แล้วรถก็เลี้ยวค่ะ ทีนี้ก็จะตรงไปอย่างเดียวนะคะ ไปค่ะ ไปเรากลับเฮลซิงกิกัน